สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นโอกาสพิเศษ special มากเลย วันพามาเก็บหอยค่ะ หอยแมลงภู่แล้วก็เอ่อหอยนางรมนะคะ ที่สวีเดนค่ะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันวันมาถึงแล้วค่ะโอ้ยดีใจมาก ปีหนึ่งวันจะมาเก็บหอยได้แค่ครั้งเดียวนะคะ เพราะตรงนี้อยู่ห่างจากบ้านวันต้องขับรถมาสองชั่วโมงครึ่งค่ะ ให้ดูก่อนจ้าที่เราเห็นข้างล่างนั้นขาวๆคือหอยนางรมทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเราจะลงไปเก็บได้ไหม น้ำเย็นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะคะ น้ำขึ้นมากเลยค่ะ คืออยากได้โอ้ยเยอะมากเลยน้ำอุณหภูมิจะแค่ไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยได้มาทั้งก้อนหินเลยค่ะอุ้ยหนาวมาก เขาไม่ให้เก็บตัวเล็กมากนะคะ ดูค่ะเนื้อหอย อุ้ยหนาวหนาวหนาว ตายแล้วหนาวมากจ้า ตรงนี้มันจะมีหอยแมงภู่ด้วยนะคะ นี่ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ คือวันไม่ได้อยู่แถวเมืองนี้นะคะ วันก็ไม่รู้ว่าว่าเอ่อเอ่อน้ำขึ้นน้ำลงตอนไหนจ้าหุยเย็นเจี๊ยบเลยจ้าพี่น้องจ้าเราจะได้เจอหอยแมงภู่มั่งไหมคะเนี่ยนี่มันมีตัวหอยด้วยค่ะ มันอ้าอ้าปากอยู่นะคะ คือถ้าน้ำมันลงนะเราก็จะเดินเก็บได้เลยนะคะ ที่เห็นนี่คือหอยนางรมจ้า โอ้ยอุ๊ยตัวนี้ใหญ่มากเลยค่ะ อืม ตัวนี้ใหญ่มาก นี่ ไซส์นี้นะคะ ตัวนี้มันอ้าปากดูสิคะ แต่ว่าตัวหอยอยู่ข้างในน่ะ เอาไหมอ่ะ มันไม่แน่ใจ ตรงนี้เยอะเลยค่ะ มันเหมือน <laughs> อุ้ย มันเกาะอยู่บนหินจ้า มันเอาไม่ได้น่ะ ทำไงล่ะ อุ้ยดู มาทั้งหินแล้ว นี่นี่มีนี่ด้วยค่ะ หอยแมงภู่ อุ้ยกลัวลื่น นี่มีหอยแมงภู่ด้วยค่ะ สามตัว แล้วหอย <laughs> หอยนางรมอยู่บน อยู่บนหินที่หนักมาก เอาไปตั้งหินเลยบอก โอ้ย ใหญ่เกินอ่ะ มองหาหอยแมลงภู่ค่ะ ดีกว่า หอยนางรมคงเอาไม่ได้ค่ะ นี่หอยแมงภู่ตัวใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ย นี่นะคะ มันอยู่เกาะกับหินเต็มเลยค่ะ ส่วนหอยนางรมมันก็เกาะกับหินเต็มเลยค่ะ เอาไม่ได้เลย เก็บในน้ำไม่ไหวแล้วจ้า ลองมาเดินดู ที่น้ำมันไม่สูงมากนะคะ โอ้ยแม่เจ้า หนาวมากจ้า เหมือนเราจะต้องมาอีกครั้งเลยค่ะ วันนี้วันไม่สู้นะจ๊ะ หนาวจริงๆค่ะ อุ้ยตรงนี้หอยนางภู่ เอ้ย หอยนางภู่ หอยแมงภู่ นี่ค่ะ หอยแมงภู่เห็นไหมคะ มันชามือไปหมดเลยจ้าพี่น้อง อุ้ยหอยแมงภู่จ้า นี่โอ้โหได้เป็น ได้แบบนี้เลยค่ะ โอ้ย คือ มันเป็นคนเก็บหอยมือสมัครเล่นนะคะ มันต้องมีถุงมือแล้วค่ะ เพราะว่ามันหนาวมากเลยจ้ะ ในน้ำหนาวมากค่ะ แล้วเรามา เรามาไม่ทันน้ำลงนะคะ เรามาตอนน้ำขึ้นแล้วค่ะ อุ้ย หอยแมงภู่มันมีทุกตัวเลยนะคะ แต่ว่ามันอยู่ในก้อนหินด้วยจ้า มันอยู่กับก้อนหินหมดเลย นี่ตัวนี้สวยมากค่ะ เห็นไหมคะพี่น้อง สวยมาก <sighs> มันมาแบบนี้เลยอ่ะ มันได้ตัวเดียวนะคะ มันเอาไปหมดเลยเด้อ หอยแมงภู่ตัวใหญ่มาก โอ้แม่เจ้า เยอะมากค่ะ ตรงนี้เยอะมากเลย มือชา โอ้ย หนาวมาก โอ้ my god <laughs> so cold มิเกต อืม Det kommer så เฮ้ย Bra.
สวยมากๆเลยค่ะ เหมือนเราจะเก็บหอยไม่ไหวแล้วนะคะ พามาชมบรรยากาศ อันนี้คือทะเลที่สตอมสตราดนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองที่วันอยู่ค่ะ ส่วนเมืองที่วันอยู่นั้นเรียกว่าไม่มีทะเลนะคะ ก็เลยพามาเที่ยวแล้วก็มาเก็บหอยด้วยจ้า นี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ฝั่งนี้ไม่มีหอยเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าถ้าเราไม่รู้แหล่งเราก็หาไม่เจอจริงๆนะคะ ได้มาสองตัวเองค่ะ แล้วก็น้ำมันก็ไม่ลึกด้วยนะคะ เสียดายมาก เดี๋ยวเราลองไปดูที่อื่นกันค่ะ อุ้ยแต่บรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศสวยมาก ตรงนี้คือน้ำเค็มนะคะ หรือทะเลนั่นเองค่ะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยววันพาเดินดูวิวนะคะ ไม่ได้หอยได้ชมวิวก็ยังดีจ้า โอ้ my god สวยมากๆ ไม่เคยมาถึงตรงนี้นะคะ เมืองนี้เป็นเมืองที่วันเคยอยู่ค่ะ แต่ว่าวันไม่เคยมาถึงเมืองตรง ไม่เคยมาถึงตรงนี้เลยค่ะ โอ้ยสวย สุดยอดเลยค่ะบรรยากาศ โอ้ยขนาดไม่มีแดดนะคะ นี่จ้ามาถูกที่มาถูกที่ตรงนี้คือที่ที่วันเคยเก็บนะคะ นี่มันต้องเป็นแบบนี้เลย ใหญ่ยักษ์บึ้ม แล้วก็เยอะแบบนี้เลยค่ะ โอ้ย หนาวเด้หนาวเด้ โอเคจ้าพี่ๆน้องๆจ๋า ฝนตกลมแรงมากดูค่ะ แล้วน้ำมันขึ้นท่วมเลย อุ้ยอุตส่าห์มาตั้งไกลไม่ได้เก็บหอยนะเสียดายมากๆเลยค่ะ นี่นะคะวันได้เท่านี้ค่ะ ได้ประมาณสองถังค่ะ โอ้ยแล้วมันแบบหนาวไม่สู้ไม่สู้ ไม่ไหวเลยค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าเดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วเราไปแกะหอยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปชิมหอยสวีเดนกันจ้าดูค่ะ หอยนางรมนะคะ ตัวใหญ่ยักษ์มากแล้วที่สำคัญนะคะ หอยแมลงภู่คือมันแบบ ใหญ่มากจริงๆค่ะ นี่ โอ้ยใหญ่มากๆเลย แล้วเดี๋ยวเราไปแกะหอยกันนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ พี่ๆน้องๆทุกท่านที่รับชม แล้วก็เดินทางมาด้วยกันดูบรรยากาศทะเลที่สตอมสตาร์สวีเดน เมืองที่มันอยู่ด้วยกันนะคะ หนาวมากๆสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า ดูวิวไปด้วยกันจ้า โอ้ยลมแรงฝนตกไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยยอมแพ้ค่ะยอมแพ้ ดูหัวเหอะไปหมดแล้วจ้า หนาวจริงๆค่ะ โอ้ยหนาวมากๆ ไม่สู้ไม่สู้ เดี๋ยววันให้ดูมือนะคะ โอ้ยไม่มีแรงตัด แดงหมดเลยจ้า ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่รับชม Channel มาดามบ้านนาสวีเดน วันนี้พาไปเก็บหอยนะคะ อุณหภูมิมันศูนย์องศาถึงห้าองศาค่ะ แล้วก็ฝนตกหนาวมากๆเลยจ้า วันเก็บได้ไม่เยอะเลยนะคะ พรุ่งนี้วันจะพาไลฟ์สดแกะหอย ฝากพี่ๆน้องๆเข้ามาชมคลิปด้วยกัน ดูกัน ดูพร้อมๆกันแล้วบอกวิธีแกะหอยนางรมให้วันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ